ยินดีด้วยจริงนะฮะกับทุกๆรางวัลที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับผม ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วก็รางวัลทั้งหมดนะฮะ ได้ชนะเลิศ จากหัวใจของชาว Seventeen ทุกๆคนด้วยครับยินดีด้วยจริงนะฮะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปครับขอเรียนเชิญนะฮะเหล่าเซเลบริตี้นะครับผมเหล่าดาราทั้งหลายนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะครับผมขึ้นมาถ่ายรูปรวม กันด้วยครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงที่ได้รับรางวัลทุกๆคนด้วย นักร้องด้วยดาราศิลปินทุกๆคนนะครับยินดีด้วยจริงๆครับ นี่คือภาพแห่งความภูมิใจนะครับผมแล้วก็พวกเราทุกๆคนเติบโตไปพร้อมๆกันนะฮะกับนิตยสาร Seventeen ครับก้าวเข้าสู่ปีที่ 12 แล้วนะครับผมยินดีด้วยสดใสเติบโตมั่นใจแล้วก็แข็งแรงนะครับผม คาดว่าปีหน้างานของเราก็จะใหญ่ขึ้นอีกนะครับผมแล้วก็มีนักแสดงนักร้องศิลปินต่างๆนะครับผมที่ขึ้นมาตบเท้ารับรางวัลแบบนี้ ยังไงพวกเราจะคอยติดตามแล้วกันนะฮะซึ่งวันนี้ครับขอบคุณด้วยจริงๆสำหรับผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เกิดงานนี้ครับพวกคาริวน้ำยาบ้วนปากซีโร่แอลกอฮอล์0สูตร CTC เครื่องสำอางอีเซ่เพย์บอยบอดี้สเปรย์ เครื่องแต่งกาย EST รองเท้าฟิตสอบซูเปอร์เจลลี่ บีเฟสตาลองแวงออฟซิเกตบีอิงฮิรูสตาและจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์ที่สำคัญที่สุดครับขอบคุณเจ้าของพื้นที่สยามพารากอนและหนุ่มๆทุกๆคนวันนี้ด้วยครับ เรียบร้อยนะ โอ้โห กล้องไม่รู้กี่หมื่นกี่พันตัวนะครับเยอะมากจริง ใครอยากได้รูปตรงไหนนะก็จิกกล้องมาที่ตรงนั้นนะครับผมอีกสักรูปหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ เซตตัวกันแป๊บหนึ่งว่าจะอยู่กันตรงไหนมาเรียงกัน กล้องแคบไม่พอ โอเคฮอร์โมนมาแถวหน้าวัยรุ่นอย่างเรา ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับทุกๆรางวัลที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับผมแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งนะตอนนี้นิตยสาร Seventeen ครับก้าวเข้าสู่ปีที่ 12 อย่างเต็มตัวแล้วครับก็ยังไงยินดีด้วยเติบโตในความน่ารักสดใสความมั่นใจความเป็นตัวเองแบบนี้นะครับผมปีหน้าปีที่ 13 เราก็ยังจะจัดงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้กันอีกนะฮะยังไงรอติดตามแล้วกันครับหลังจากนี้ไปแน่นอนว่า เรายังมีปาร์ตี้เด็ดๆรออยู่นะครับผมปาร์ตี้จากเหล่าบรรดา AF ทั้งหลายมีใครวันนี้ที่มารอ AF บ้างขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว มีใครมาบ้างมีใครมาบ้างมีไบรท์ มีใครอีกมีใครอีก กั้งไม่มาแล้วกั้งไม่มาครับกั้งไม่ได้อยู่ AF นะลูกนะ เดี๋ยวเราติดตามกันได้นะครับผม สำหรับปาร์ตี้หลังจากนี้ไป ตอนนี้เดี๋ยวเราให้ คนที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับผมได้ถ่ายภาพให้พี่สื่อมวลชนนะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนถ่ายภาพ แล้วหลังจากนี้นะครับขอเรียนเชิญณเดชน์ มาริโอนะครับผมน้องมิวน้องใหม่ แล้วก็คุณเมย่านะครับผมแล้วก็ผู้บริหารนะครับผมทั้งสองคนมาถ่ายรูปที่ backdrop ด้วยครับขอกราบเรียนเชิญเลยครับ เอาละครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกๆรางวัลในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีด้วยครับ เอาละครับวันนี้น็อตหมดหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปขออภัยไปด้วยละกันวันนี้น็อตอัครนัทลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับขอบคุณครับ